สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Mister AppMan โหลดแอปเด่นเล่นแอปโชว์รายการแนะนำแอปโดนๆบนสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์พกพาที่คัดสรรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมครับสมัยนี้ใครๆก็ห่วงใยใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นการดูแลตัวเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับในบางครั้งบางคราวนะครับถ้ามีใครเกิดเจ็บป่วยขึ้นมามองเวลาก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วนะครับครั้นจะโทรหาคนนู้นคนนี้ก็มีหวังจะต้องโดนดุโดนว่าแน่ๆดังนั้นเราควรที่จะมีการวินิจฉัยอาการเจ็บป่วยนั้นด้วยตัวเองก่อนวันนี้ Mister AppMan นะครับขอเสนอแอปสำหรับผู้ที่ใส่ใจรักสุขภาพนั่นก็คือ doctor me ซึ่งเป็นแอปที่ถูกออกแบบมาสวยงามและก็เข้าใจง่ายรองรับทั้ง iOS และ Android ครับจะน่าใช้อย่างไรนะครับตาม Mister AppMan มาดูกันเลยครับเมื่อเปิด doctor me ขึ้นมาก็จะพบกับเมนูหลักๆแยกตามอาการที่เกิดขึ้นของส่วนศีรษะลำตัวและก็ส่วนล่างคราวนี้คุณผู้ชมต้องสังเกตดูตัวเองนะครับว่าเจ็บป่วยในส่วนไหนแล้วกดเลือกเมนูได้เลยลองกดปุ่มศีรษะโปรแกรมจะแสดงอาการที่เจ็บป่วยขึ้นมาอย่างวันนี้นะครับ Mister AppMan นอนดึกตื่นเช้ามาอัดรายการมีอาการเจ็บคอเล็กน้อยสงสัยว่าใช้เสียงมากไปหน่อยไหนลองดูสิครับว่าอาการเจ็บคอของ Mister AppMan จะใกล้เคียงกันไหมกดปุ่มเจ็บคอปรากฏรายละเอียดเกี่ยวกับการเจ็บคอแต่ถ้าไม่ใช่ลองกดที่หัวข้อโรคที่เกี่ยวข้อง Mister AppMan คงเป็นกล่องเสียงอักเสบแน่ๆอ่ะไหนลองดูซิกล่องเสียงอักเสบ <coughs> มักจะมีอาการเสียงแหบอาจจะเกิดจากการใช้เสียงมากหรือว่า <coughs> ร้องเพลงมากพูดมากแล้วการรักษาอย่างไรเนี่ยไหนดูซิกดปุ่มการรักษาแล้วก็จะดูแลตัวเองอย่างไรเนี่ยกดปุ่มการดูแลตัวเองส่วนใหญ่จะมีคำเตือนเกี่ยวกับการดื่มสุราและการสูบบุหรี่ Mister AppMan เป็นคนรุ่นใหม่ครับห่างไกลของเหล่านี้แน่นอนแต่ที่เป็นอยู่เนี่ยต้องชัวร์ๆแน่แล้วว่าคือพูดมากนั่นเองที่เมนูล่างสุดครับมีปุ่มโรคทั่วไปเกี่ยวกับโรคจำพวกผิวหนังเมื่อกดเข้าไปดูนะครับก็จะพบว่ารายละเอียดคล้ายๆกันนอกเหนือจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วยังมีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลในกรณีฉุกเฉินด้วยเช่นการห้ามเลือดการหมดสติไฟช็อตซึ่งจะเป็นคำแนะนำและมีรูปภาพประกอบอ่านง่ายเข้าใจได้เร็วและสุดท้ายนะครับหากคุณผู้ชมไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ด้วยตัวเองกดปุ่มสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าเลยครับ สำหรับเมนูโรงพยาบาล คุณผู้ชมจะต้องเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ จี พี เอส ไว้ด้วยครับ แอป doctor me จะช่วยค้นหาสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดให้ทันที พร้อมกับที่อยู่เบอร์โทรแผนที่ และที่เด็ดสุดๆนะครับ ก็คือเส้นทางการไปโรงพยาบาลนั้นๆ และนี่แหละนะเขาว่ากันว่าอโรคยาปรมาลาภาครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าถ้าโรคเกิดก็ให้โหลดแอป doctor me มาเป็นแอปคู่กาย ไว้ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยครับ ในครั้งหน้านะครับ Mister AppMan จะโหลดแอปเด่นเล่นแอปอะไรโชว์ ต้องติดตามกันต่อไป แต่สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ บาย